สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่ผมช่างเอ๋ลำพูน คลิปนี้ก็มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริด ยี่ห้อ Anern รุ่น Max หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์ ครับ หนึ่งหมื่นสองร้อย วัตต์ครับ เครื่องนี้ของ อาจารย์ธวัชชัยนะครับ จังหวัดนนทบุรีครับ ส่งเข้ามาซ่อม ก็ค่อนข้างนานนะครับ เนื่องจากว่าเราซ่อมไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเกิดอาการช็อตอีกนะครับ ก็ไล่ตรวจเช็คดูนะครับ มีทั้งภาค boost buck converter นะครับ นี่ยังมีรอยดำๆเลยนะครับ ที่ด้านใต้จะเห็นชัดเลยนะครับ ภาค switching หม้อแปลงนี่นะครับ ภาค switching หม้อแปลง แล้วก็เปลี่ยน อะไร MOSFET นะครับ เป็นตัวใหญ่ แล้วก็มี ไอ ซี นะครับ รวมไปถึง ภาคที่ตรวจสอบครับแรงดันด้าน พี วี นะครับ ที่มันเสียไปนะครับ ก่อนหน้านั้นเราซ่อมเสร็จแล้วไฟออกนะครับ กลายเป็นว่าไฟแผงค้างอีกนะครับ ก็ต้องรื้อเปลี่ยน ไอ ซี ที่ว่านะครับ ครั้งแรกนะครับที่ทำการตรวจสอบเราพบ จุดนี้นะครับ มันระเบิดอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นหม้อแปลงที่หายากด้วยนะครับ อันนี้เราก็พยายามหามาจนได้นะครับ วันนี้หายากจริงๆครับ เป็นหม้อแปลงของภาค Boost Buck Converter นะครับ เราต้องหาซื้อบอร์ดมือสองมาแกะเอาแบบนี้นะครับ ตัวใหม่ ที่บริษัทไม่ขายให้เลยนะครับ ที่ประเทศจีนนะครับ ไม่ขายให้เลยครับ เราต้องซื้อมาแบบนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องที่ ซ่อมไม่ได้จริงๆนะครับ เราจะซื้ออะไรมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง ที เอส Group ด้วยนะครับ ที่อนุเคราะห์บอร์ดอะไรมาให้นะครับ เรา ก่อนหน้านั้นนะครับ เราตรวจสอบว่าภาค switching ของด้านแผงนะครับ มันช็อต เราก็ซ่อมนะครับ พอซ่อมปุ๊บ เปิดสวิตช์ power ก็ยังไม่ติดนะครับ พอไม่ติดเราก็มาตรวจสอบ switching ในด้านแบตเตอรี่ switching main อีกนะครับ กลายเป็นว่ามันช็อตไปพร้อมๆกันนะครับ มันอาจจะพ่วงกันครับ พอซ่อม ภาค switching นะครับ ตรวจเช็ค เอามาเจอภาค ดี ซี to ดี ซี นะครับ ดี ซี to เอ ซี เอ็ม อี วี ที ช็อตอีก กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ ก็ต้องรื้อออกมาวัดสัญญาณนะครับ เปิดเครื่องติดนะครับ วัดสัญญาณได้นะครับ เราก็เปลี่ยนอะไรใส่เข้าไปนะครับ กว่าจะเสร็จนะครับ เครื่องนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ที่จริงเราก็ทำตามคิวด้วยนะครับ มีมาหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ของลูกค้านะครับ ที่นำมาเคลมนะครับ กับบริษัทก็ส่งมาซ่อมนะครับ มีหลายตัวมากนะครับ ก็ทำงานกัน สองสาม คนนะครับ แล้วก็รับงาน ทั้งที่ ตอบลูกค้านะครับ บอกว่าไปหาช่างอื่นก่อนนะครับ ถ้ารีบมาที่ผมไม่ได้แน่นะครับเราจะทำงานตามคิวอย่างที่บอกนะครับ มันเยอะมากนะครับ งานอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ภายในห้องด้วยนะครับ นี่ นี่อีกสี่กล่องนะครับ ยังไม่ได้แกะเลย ตรงนู้นครับ อันนี้ก็รอซ่อมนะครับ แล้วก็รออะไร อันนี้ก็รอ test ครับ ผมต้อง test คนเดียวทุกเครื่องนะครับ นะก็ต้องเห็นใจกันด้วยครับ ไม่ใช่ว่าอยากได้เร็วอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวผมมาทดสอบให้ดูเครื่องนี้แพ็คกล่องมาไม่ดีด้วยนะครับ ทำให้ ชุดนี้นะครับที่ทำการยึดติด แผ่นเหล็กนี้นะครับ ที่ทำการยึดติดกับข้างฝาอ้าเลยนะครับ ด้านล่าง เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูนะครับ ขอต่อสายต่ออะไรก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ต่อสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางด้าน เอ ซี in เอ ซี out นะครับ ด้านแผงเดียวจะใช้ switching high volt ในการทดสอบนะครับ สายแบตเตอรี่นะครับ ต่อเรียบร้อย ตอนนี้แบตเตอรี่มาที่ ห้าสิบห้าจุดแปด ครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นเรา ทดสอบกับเครื่องอื่นอยู่นะครับ ดูฟิลเตอร์ด้านข้างนะครับ ฝุ่นเยอะมากนะครับ ฟิลเตอร์ด้านข้างก็สำคัญนะครับ เวลาฝุ่นเกาะเยอะๆแบบนี้นะครับ จะทำให้การระบายความร้อนนะครับ ไม่ดีนะครับ นี่ ก็เหมือนเราใส่แมสนะครับ ถ้าแมสที่มันหนาๆเราก็หายใจไม่ค่อยออกนะครับ ฝุ่นเกาะเต็มเลยนะครับ ลำดับขั้นตอนแรกนะครับ ในการเปิดใช้งาน Inverter Hybrid นะครับ ดูสวิตช์ Power อยู่ในตำแหน่งปิดนะครับ ให้จ่ายไฟจาก แบตเตอรี่นะครับ เข้าเครื่องก่อนดูขั้วอะไรให้ถูกต้องครับ จ่ายเข้ามานะครับ ดูว่า บี เอ็ม เอส ตัดหรือเปล่านะครับ ถ้า บี เอ็ม เอส ไม่ตัดก็สามารถเปิดสวิตช์ Power ได้เลยนะครับ ถ้าเครื่องปกตินะครับ ไฟจากแบตเตอรี่ต้องเข้าเครื่องแล้วก็แปลงออกมาเป็น สองร้อยสามสิบ โวลต์ครับ สัญลักษณ์ที่หน้าจอนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ จะแสดงเป็นสีแดง แบบนี้นะครับ สีแดงก็คือใช้ไฟจากแบตเตอรี่ ถ้าเป็นสีฟ้าก็คือใช้ไฟจากการไฟฟ้า เป็นสีชมพูนะครับ ก็คือใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ครับ มาดูที่หน้าจอนะครับ ตอนนี้โหลดผมรออยู่ที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบ ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ แปดสิบเจ็ด แอมป์ โอ้ ปิดโหลดก่อนนะครับ อ่า ลืมดูนะครับว่าเปิดโหลดทิ้งไว้ครับ กดหน้าแรกนะครับ มาดูหน้าแรกกันครับ จะไม่มีการแสดงในด้าน เอ ซี ไม่มีการแสดงไฟในด้านแผงนะครับ ก็ถือว่าปกติมีไฟจากแบตเตอรี่ ห้าสิบห้าจุดเจ็ด เข้าเครื่องแปลงออกมาเป็น สองร้อยสามสิบ จ่ายให้โหลดตามลูกศรเลยนะครับ เอาละผมเปิด เออผมปิดสวิตช์ power ก่อนนะครับ ตามมาตรฐานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ power ถ้ามีไฟ เอ ซี in เข้าเครื่อง เครื่องต้องติดนะครับ ผมจ่ายไฟ เอ ซี in เข้าเครื่องครับ เครื่องต้องติด จะทำงานหรือไม่ ก็อยู่ที่เราตั้งค่านะครับ ไปดูการตั้งค่าครับ ในเมนูที่ สิบหก เมนูที่ หนึ่ง และ สิบหก นะครับ จะเห็นว่าเมนูที่ สิบหก เราตั้งเป็น โอ เอส โอ นะครับ ก็คือชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียว ไปดูแรงดันชาร์จนะครับ ในเมนูที่ ยี่สิบหก เราตั้งชาร์จไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด แล้วก็โวลต์ลอยนะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า อันนี้ถือว่าตั้งค่าตามที่ผมใช้นะครับ แต่ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงกลางคืนนะครับ ไม่มีไฟจากแผง เดี๋ยวผมจะใช้ switching ในการทดสอบนะครับ ขอลดกระแส limit การชาร์จไว้ที่ สามสิบ แอมป์แล้วกันนะครับ เพื่อทำการทดสอบครับ เอาละผมปิดไฟในด้าน เอ ซี ก่อน เหมือนกันนะครับ ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ power ถ้ามีไฟจากแผงเข้าเครื่องครับ เครื่องก็ต้องติดเช่นกันนะครับ และต้องมีการชาร์จนะครับ เพราะว่าเราตั้งชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตั้งค่าแรงดันอะไรถูกต้องแล้ว ดูนะครับ จ่ายไฟเข้าด้านแผง เครื่องเงียบเลยนะครับ ปิดไฟจากแผงก่อนนะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้นะครับ ในด้านแผงโซลาร์เซลล์ในภาค charger boost buck converter ยังใช้งานไม่ได้นะครับ ผมเปิดสวิตช์ power ครับ เปิดสวิตช์ power มีไฟจ่ายออกปกตินะครับ สังเกตดูนะครับ พอเปิดไฟจากแผงเข้าเครื่อง เครื่องดับทันทีครับ แปลว่าตอนนี้นะครับ ไฟมันชนกันนะครับ ในด้าน Boost Buck Converter นะครับ ก็ต้องเอาภาค Boost Buck Converter นะครับ มาซ่อมกันอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ได้ง่ายๆนะครับ ถ้าเปลี่ยนตัวนี้เอามาทดสอบนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แปลว่าตัวของมันนะครับ Boost Buck ที่ติดมากับเครื่องยังไม่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวมาตามคลิปต่อไปกันครับ